เข้าบ้านค่ำทุกวัน อ่า เสียงหายใจแรงๆ อ่ะอลิก่อนอลิก่อนอลิก่อน ตัวตัวนี้จะค่อนข้าง ขี้อ้อนนะคะ แต่ว่าถ้ามีงูเข้ามาก็ ใช้ได้อยู่ค่ะ ไว้ไว้ใจได้อยู่ มามามาตัวนี้ มามาหา มาหา มาคุยกันหน่อยแล้ว มามามาคุยกันหน่อยอ่ะลุกก่อน วันนี้ลุก วันนี้ไม่งอแงนะ อืม ไม่จำไม่จำ วันนี้ไม่งอแงนะครับ นี่นี่นินจาดูกล้องสิ นินจาลุก โอ้โอ้หนัก คือ เจ็บไหล่แล้วนะ รู้เลยว่าเจ็บกล้ามเนื้อหรือว่ายกอะไรหนักๆ อ๋อ อุ้มนินจานี่เอง คือเวลาที่ เขาไม่อยากให้ความร่วมมือ เหมือนเวลาไปถึงคลินิกหมอเขาจะทำแบบนี้แหละค่ะ ทิ้งตัว ทิ้งน้ำหนักให้มันหนัก อ่ะอ่ะช่วยไม่นานหน่อย อ่ะอ่ะลุกลุกลุก อย่าจามใส่หน้านะ นินจามองกล้องสิ สวัสดีครับ ผมเป็นลูกแม่ดานะครับ อันนี้ลูกชายคนสุดท้องนะคะ ตัวผู้อายุประมาณสัก นินจาอายุเท่าไหร่ลูก เกือบสิบปีแล้วนะ ไม่ใช่เด็กแล้วนะคะ นินจาแก่แล้วจะว่าไปแล้ว เป็นหมาที่ อ่า ไม่ค่อยมีกระดูกนะคะ อันนี้เลยเหรอ อ่ะอ่ะลุกก่อนลุกก่อน สวัสดีครับสิ สวัสดีครับ ผมอาจจะไม่น่ารักสำหรับทุกคนนะ แต่แม่นาก็รักผมแหละ ขนาดผมงับบ่อยๆ แม่นาก็ยังเลี้ยงผมไว้ โอ้ยนินจา เหนื่อยอยู่นะ เหนื่อย เหนื่อยจริง นินจา ลุกกัน ลุก อยากให้เกาพุงเหรอ ร้อนไหมอยู่บ้านนะ ยังไม่ได้พาไปอาบน้ำตัดขนนะคะ เดี๋ยวให้ ผ่านช่วง สงกรานต์ไปก่อน เดี๋ยวจะนัดร้านเขา เดี๋ยวนี้ร้านตัดขนเด็กๆก็ราคาไม่ธรรมดานะ หกตัว